เรื่องราวที่เราจะพูดถึงในวันนี้ เป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่สะเทือนใจและทิ้งคำถามไว้มากมายภายในใจของใครหลายๆคน เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับชายผู้มีพฤติกรรมที่ผิดปกติ และมีประวัติที่เต็มไปด้วยการข่มเหงผู้หญิงและการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นอย่างโหดร้ายและไร้ความปราณี จะเป็นอย่างไรเมื่อชายคนนี้ซ่อนความจริงเอาไว้ภายในตัว และเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาในที่สุด มาร่วมติดตามเรื่องราวที่ชวนขนลุกนี้กันครับ และคุณกำลังฟัง Deep Sleep Story จาก Redfile Podcast ย้อนกลับไปในวันที่ 6 มกราคม ปี 1999 เรือขนาดเล็กลำหนึ่งกำลังแล่นผ่านแม่น้ำสตูลาในเมืองคราคูฟ ประเทศโปแลนด์ ตอนกลางคืนมืดมาก เนื่องจากเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืน ซึ่งเป็นฤดูหนาวที่อยู่ในช่วงเดือนมกราคม น้ำในแม่น้ำเต็มไปด้วยก้อนน้ำแข็ง ลมพัดแรงมาก จึงทำให้เรือนั้นพยายามที่จะเดินทางกลับอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะได้กลับมาถึงท่าเรือ หลังเที่ยงคืนเล็กน้อย เรือได้ทำงานเสร็จและกำลังกลับไปที่ท่าเรือ แต่ระหว่างทางกลับ ขณะที่กำลังเข้าเทียบท่านั้น พวกเขาได้ยินเสียงดังที่ด้านข้างของเรือ และสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงนั้นติดอยู่ในใบพัดของเรือ ตอนนั้นมันมืดและเย็นจัด คนในเรือล้าและอยากกลับบ้านเพื่อพักผ่อนแล้ว จึงตัดสินใจว่าคงไม่เป็นไรหรอก ทิ้งมันไว้ที่ใบพัดนั่นแหละจนถึงเช้า พอตอนเช้า กัปตันพร้อมวิศวกรก็ลงไปตรวจสอบเพื่อดูว่าอะไรที่มันติดอยู่ในใบพัด เมื่อวิศวกรลงไปดู เขาก็เริ่มดึงสิ่งที่ดูเหมือนวัสดุแปลกๆออกมา มันเหมือนหนัง แต่ก็มีสีซีดและก็หนาพอสมควร มันไม่ได้บางเหมือนกับกระดาษ มันหนาและก็บวมมาก กัปตันสังเกตเห็นว่าในชิ้นหนึ่งมีแหวนเงินที่ติดอยู่ด้วย จึงหยิบขึ้นมาดู และพบว่าแหวนนี้เป็นต่างหู หลังจากนั้นกัปตันก็เริ่มเห็นรูปร่างที่คุ้นเคยมากขึ้น ว่ามันเป็นรูปหน้าอก ขา และแขน และก็รู้ว่าทุกอย่างที่ดึงออกมาจากใบพัดนั้นคือผิวหนังของมนุษย์ จึงรีบโทรแจ้งตำรวจทันที เมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ พวกเขาพบว่าเป็นผิวหนังของผู้หญิง ซึ่งดูเหมือนจะถูกตัดและเย็บเป็นเสื้อกั๊ก หลังจากการตรวจสอบทางการแพทย์แล้ว พวกเขาพบว่าเทคนิคการตัดผิวหนังนี้ใช้เครื่องมือการผ่าตัดและมีความประณีตสูง เหมือนกับว่าคนที่ทำนั้นคุ้นเคยกับการทำแบบนี้มาก่อน และในที่สุดผลการตรวจก็พบว่านี่คือร่างของ Katarzyna Zowada หญิงสาววัย 23 ปีที่หายไปจากบ้านในเมืองคราคูฟ Katarzyna Zowada เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับศาสนา หลังจากที่เคยเรียนจิตวิทยาและประวัติศาสตร์มาก่อน คนที่รู้จักคาชาบอกว่าเธอนั้นเป็นคนที่ขี้อายและค่อนข้างเงียบ ไม่ค่อยพูดคุยกับใคร เว้นแต่คนอื่นนั้นจะเข้ามาคุยก่อน เธอไม่เคยไปงานปาร์ตี้เลย และไม่เคยไปงานเต้นรำของโรงเรียนเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ มีเพื่อนแค่ไม่กี่คนเท่านั้น นอกนั้นเธอไม่ค่อยคุยกับใคร แต่พฤติกรรมแบบนี้เริ่มตั้งแต่ปี 1996 หลังจากที่เธอสูญเสียคุณพ่อไปในการเดินทางของปีนั้น เธอเห็นพ่อเสียชีวิตจากการลื่นตกหน้าผา ขณะนั้นเธอรู้สึกผิดมากที่ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ ทำให้เธอกลายเป็นคนขี้อายและเก็บตัวมากขึ้น ภายหลังจากนั้น คาชาได้เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกา และเมื่อกลับมา เพื่อนของเธอได้มอบหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นที่ใช้ยาที่มีสารเสพติด และสำรวจประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับพวกเขา คาชากลายเป็นคนที่หลงใหลในไลฟ์สไตล์ที่เป็นอิสระและเสรีมากขึ้น เธอเป็นลูกค้าประจำของร้านแผ่นเสียงในจัตุรัส แต่ในวันที่ 12 พฤศจิกายน ปี 1998 คาชามีการนัดหมายกับจิตแพทย์ แต่เธอไม่ไปตามนัด แม่ของคาชารู้สึกผิดปกติ เมื่อเธอไม่กลับบ้าน เพื่อเตรียมตัวที่จะไปตามนัดหมาย และเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อคาชายังไม่กลับบ้านในคืนนั้น แม่ของคาชาจึงไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความคนหาย แต่เมื่อไปถึงตำรวจไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าที่ควร พวกเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลหรอก เดี๋ยวก็กลับมาเองแหละ ภายในไม่กี่ชั่วโมง และย้ำว่าคาชานั้นอายุ 23 ปีแล้ว เป็นผู้ใหญ่ที่ไม่จำเป็นจะต้องบอกทุกเรื่อง และคงไม่มีวัยรุ่นคนอื่นๆ ที่จะบอกกับแม่ตัวเองทุกครั้งว่าตัวเองอยู่ที่ไหน เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ คาชายังไม่กลับมา หรือว่ามีข่าวสารอะไรจากเธอ ตำรวจได้เปิดการสืบสวน และแจ้งว่าเธอหายตัวไป แต่พวกเขาก็ไม่ได้มีเบาะแสอะไรที่ชัดเจน พวกเขาสอบถามแม่ของคาชา แต่แม่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน และได้สอบถามเพื่อนๆของคาชาด้วย แต่ก็ไม่พบอะไร จนในที่สุด แม่ของคาชารู้สึกหมดหนทาง และเริ่มทำการตามหาด้วยตัวเธอเอง เธอทำป้ายประกาศคนหายและติดทั่วทั้งเมือง พร้อมทั้งจ้างนักสืบเอกชน แต่ก็ยังคงไม่มีข่าวคราวของคาชา จนกระทั่งวันที่ 6 มกราคม เมื่อเจ้าหน้าที่พบผิวหนังของคาชาในใบพัดเรือ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและพบว่าใครก็ตามที่ทำเช่นนี้ เขาจะต้องเคยทำมาก่อน และดูเหมือนว่าคนที่ทำนั้น ตั้งใจจะใช้ผิวหนังของคาชาทำเป็นชุดอะไรสักอย่าง ไม่ใช่การกระทำที่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน พวกเขาเชื่อว่าคาชาน่าจะถูกลักพาตัวหรือว่าล่อให้เข้าไปในสถานที่ที่มีการควบคุมหรือว่าคุมขัง และเชื่อว่าเธออาจจะถูกล่วงละเมิดและทรมานเป็นระยะเวลานานจากรอยฟกช้ำและแผลที่พบบนผิวหนังของเธอ แพทย์ผู้ชันสูตรศพเชื่อว่าคาชาน่าจะยังมีชีวิตอยู่ในช่วงที่ผิวหนังของเธอนั้นถูกลอกออก และหลังจากนั้นตำรวจไปที่โรงเรียนของคาชาเพื่อถามเพื่อนๆและทำการสอบถามเกี่ยวกับการหายตัวไปของเธอ แต่ตำรวจพบว่าคาชานั้นได้ลาออกจากโรงเรียนไปแล้ว2 สัปดาห์ก่อนที่จะหายตัวไป ซึ่งแม่ของคาชาไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อน เพื่อนๆของคาชาได้บอกว่าในช่วงก่อนที่คาชาจะหายตัวไปนั้น เธอเริ่มหนีการเรียนบ่อยๆ และสุดท้ายก็หยุดเรียนไปเลย เพื่อนๆบอกว่าเหตุผลที่คาชาหนีเรียน ก็เพื่อไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่พวกเขาไม่รู้ชื่อและไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร คาชามักจะไปที่บาร์ในจัตุรัส ไปที่ร้านแผ่นเสียง และร้านขายเสื้อผ้า อีกเรื่องที่น่าสงสัยก็คือ เมื่อมีการประกาศภาพของคาชาที่หายตัวไปบนแคมปัส และพวกเขารู้จักเธอ เพราะว่าคาชาเคยทำงานกับพวกเขาที่โรงเรียนหลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้ แต่เธอไม่บอกชื่อว่าเธอนั้นชื่อคาชา เธอบอกว่าเธอชื่อว่าแองจี้ พวกเขาจึงยืนยันว่าเธอเป็นคนเดียวกับที่เคยทำงานที่นั่น อีกประเด็นที่แปลกก็คือ คาชาได้ย้อมผมเป็นสีดำและเริ่มเปลี่ยนสไตล์เป็นแนวกรันจ์ปี 90 ก่อนที่เธอจะหายตัวไป นอกจากนี้เพื่อนๆของคาชายังบอกอีกว่า เธอมักจะเดินทางโดยรถไฟไปยังพื้นที่ชนบทเพื่อพบกับชายคนนี้ ตำรวจมีผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งที่อาศัยอยู่นอกเมือง เขามีประวัติการก่อเหตุรังควานผู้หญิงและสอดแนมผู้หญิงด้วยกล้องส่องทางไกล เขายังมีประวัติซื้อและใส่ชุดชั้นในของผู้หญิงอีกด้วย ผู้ชายคนนี้ยังเคยปรากฏตัวหลายครั้งที่หลุมศพของคาชา และทุกครั้งที่เขาไป เขาจะจุดเทียนที่หลุมศพ และจะมาเปลี่ยนเทียนทุกครั้งเวลาที่มันดับ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบหลุมศพแล้ว ก็ไม่พบจดหมายที่เขาซ่อนหรือว่าฝังอยู่ และเมื่อพวกเขาลงไปสังเกตการณ์ที่หลุมศพ ก็ไม่เห็นเขาปรากฏตัว จนกระทั่งในเดือนพฤษภาคมปี 1999 ตำรวจได้รับพัสดุที่มีภาพของผู้ชายที่ถูกตัดศีรษะ และในกล่องนั้นมีหัวที่ถูกตัดออก แต่ว่าไม่มีผิวหนัง ซึ่งตำรวจเชื่อว่านี่คือผู้ที่ลงมือสังหารคาชา เพราะมันมีลักษณะคล้ายกับกรณีของเธอ แต่หลังจากได้รับพัสดุไม่นาน พวกเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากชายชราคนหนึ่ง ที่บอกว่าเขาคิดว่าหลานชายของตนเองนั้นคือฆาตกร ชายชราคนนี้อธิบายว่าเขาเห็นหลานชายของเขา ซึ่งชื่อว่าวลาดิเมียร์ โดยเขามีอายุ 26 ปี ซึ่งมาจากรัสเซีย และอาศัยอยู่พร้อมกับพ่อของเขา วลาดิเมียร์เคยเรียนที่มหาวิทยาลัยเดียวกับคาชาและเขาก็มีปัญหากับพ่อเมื่อเช้าวันนั้นเขากลับมาบ้านเร็วกว่าปกติและลงไปที่ชั้นใต้ดินและพบว่าพ่อของเขาถูกแขวนกลับหัวจากเพดานและไม่มีศีรษะหลังจากเห็นภาพนั้นชายชราคนนี้ตกใจมากและวิ่งออกจากบ้านเพื่อไปโทรแจ้งตำรวจตำรวจได้สืบค้นและพบว่าวลาดิเมียร์นั้นลงมือสังหารพ่อของเขาโดยการใช้ปืนช็อตไฟฟ้าสตันพ่อของเขาและค่อยลงมือเฉือนพ่อของเขาด้วยมีด จากนั้นเขาแขวนร่างของพ่อกลับหัวแล้วตัดหัวออกพร้อมกับการลอกผิวหนังจากศีรษะเพื่อทำหน้ากากจากผิวหนังของพ่อและนำหัวที่ไม่มีผิวหนังใส่ลงไปในกล่องแทน การกระทำของวลาดิเมียร์นั้นน่ากลัวเป็นอย่างมาก โดยหลังจากที่เขาลงมือสังหารพ่อของตนเองแล้วเขาก็ใส่หน้ากากที่ทำจากผิวหนังของพ่อไปที่สวนสาธารณะเพื่อพบกับปู่ของเขาโดยปู่ของเขาไม่สามารถรู้ได้ทันทีว่าเป็นหลานชายของเขาเองที่ใส่หน้ากากจากหนังของพ่อทั้งๆที่เขาพูดเสียงแปลกๆแต่เนื่องจากเขามีปัญหาเรื่องการได้ยินเขาจึงไม่ได้คิดอะไรจนเมื่อเขากลับไปบ้านและพบศพของลูกชายเมื่อโทรแจ้งตำรวจแล้วตำรวจก็ได้ติดตามไปที่บ้านของวลาดิเมียร์และเข้าจับกุมทันทีขณะเดียวกันเขาก็เพิ่งกลับมาจากที่สถานีตำรวจพอถูกจับกุมวลาดิเมียร์ยอมรับว่าเขาลงมือสังหารพ่อของเขาเพราะว่าต้องการที่จะแก้แค้นแต่ไม่ยอมบอกว่าอะไรที่เป็นสาเหตุกระตุ้นให้เขาลงมือตัดสินใจที่จะก่อเหตุแบบนั้นการที่วลาดิเมียร์นั้นได้ยอมรับว่าเขาลงมือสังหารพ่อของเขาเพื่อแก้แค้นทำให้ตำรวจคิดว่าเขาอาจจะเป็นฆาตกรของคาชาด้วย แต่เมื่อพวกเขาตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมพวกเขาก็พบว่าทุกอย่างไม่ตรงกับเหตุการณ์ของคาชา ซึ่งแม้ว่าวลาดิเมียร์จะมีความสนใจในการทำหน้ากากจากผิวหนังมนุษย์ และมีประวัติในเรื่องของการกระทำที่น่าสะพรึงกลัวแต่เมื่อมีการตรวจสอบจากพยานและหลักฐานต่างๆก็พบว่าเขามีหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าในขณะที่คาชาหายตัวไปนั้นเขาเองก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยและมีการเรียนตามปกติ ซึ่งทำให้พวกเขาตัดสินใจสรุปว่าเขาไม่น่าเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของคาชาและในที่สุดก็จับกุมเขาในคดีฆาตกรรมพ่อของตนเอง ซึ่งเขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต และหลังจากที่เขาโดนจำคุก5ปีเขาก็ถูกส่งกลับไปยังรัสเซียเพื่อรับโทษที่นั่น ตำรวจที่ทำการสืบสวนคดีของคาชารู้สึกสิ้นหวังหลังจากคิดว่าได้จับตัวฆาตกรได้แล้วแต่ในความจริงมันเป็นแค่ทางตันอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเอง อย่างไรก็ตามเมื่อเทคโนโลยีใหม่ๆเริ่มเข้ามาในช่วงต้นทศวรรษ 2000 ตำรวจสามารถสืบหาหลักฐานใหม่เกี่ยวกับคาชาและสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับเธอได้เมื่อพวกเขาทำการวิเคราะห์เกี่ยวกับผิวหนังที่พบในน้ำพวกเขาสังเกตเห็นว่าผิวหนังนั้นอยู่ในน้ำมาเป็นเวลาหลายสัปดาห์ และเมื่อทำการตรวจสอบผิวหนังของคาชา พวกเขาพบว่ามีพืชพันธุ์ขึ้นอยู่บนผิวหนังซึ่งเป็นพืชที่พบได้นอกเขตเมืองนอกจากนี้ยังพบรอยฟกช้ำที่ผิวหนังของคาชาซึ่งบ่งชี้ว่าใครก็ตามที่ทำร้ายเธอนั้นน่าจะมีการฝึกฝนในด้านศิลปะการต่อสู้บางประเภทมา และในปี 2017 เมื่อผ่านไปเกือบ 20 ปี หลังจากที่คดีของคาชานั้นหยุดชะงัก มีการส่งจดหมายลึกลับถึงตำรวจ โดยมีชายคนหนึ่งบอกว่าเขาเชื่อว่าเพื่อนของเขานั้นคือผู้ที่ลงมือสังหารคาชา ชายคนนั้นชื่อว่าโรเบิร์ต จานวิตกี้อายุ 52 ปี ดังนั้นตำรวจจึงไปที่บ้านของโรเบิร์ตเพื่อสอบถามข้อมูล เมื่อถึงบ้านของเขาโรเบิร์ตก็แสดงท่าทีปกป้องตัวเองตำรวจนั้นไม่ได้มีท่าทีรุนแรงเลยแต่พวกเขาแค่ถามว่าเขารู้จักคาชาหรือไม่และแทนที่เขาจะถามว่าใครเป็นใครหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเขากลับตอบด้วยท่าทีก้าวร้าวและปฏิเสธว่าไม่รู้จักคาชาและไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจถึงมาที่บ้านของเขาก่อนที่จะปิดประตูใส่ตำรวจซึ่งถือว่าเป็นพฤติกรรมที่น่าสงสัยมากๆตำรวจเริ่มสืบค้นประวัติของโรเบิร์ตและพบว่าเขาเคยเติบโตในครอบครัวที่มีปัญหาทางอารมณ์และร่างกายจากการที่เข้มงวดทางศาสนาพ่อของเขาเป็นกวีที่ทิ้งแม่ของเขาไปเพื่อหาผู้หญิงอีกคนขณะที่แม่ของเขานั้นไม่ได้ให้การเลี้ยงดูและอบรมที่ดีการเติบโตในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ทำให้โรเบิร์ตกลายเป็นบุคคลที่มีความเครียดสูงและมีความรู้สึกหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลาในปี 1990 โรเบิร์ตถูกทำร้าย2 ครั้งและหลังจากนั้นเขาจึงตัดสินใจเรียนศิลปะการต่อสู้เพื่อที่จะปกป้องตัวเองเขาเข้าร่วมกองทัพและหลังจากนั้นก็ทำงานที่ห้องแลบซึ่งเขารับหน้าที่ในการชำแหละศพเขายังได้เรียนที่สถาบันสาขาสัตววิทยาซึ่งที่นั่นเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเตรียมผิวหนังสัตว์เพื่อใช้ในการสตาฟเขามีความรู้ในด้านของการทำงานที่เกี่ยวกับผิวหนังอย่างมากการเรียนรู้ด้านนี้ทำให้เขามีทักษะในการจัดการกับผิวหนังซึ่งในคดีคาชาอาจมีความเป็นไปได้สูงที่เขานั้นจะเป็นผู้ที่ลงมือก่อเหตุโรเบิร์ตได้เรียนรู้วิธีการจัดการกับผิวหนังจากการทำงานที่ห้องแลบและจากการเรียนที่สถาบันสัตววิทยา ซึ่งทำให้เขามีความเชี่ยวชาญในการจัดการกับร่างกายมนุษย์และสัตว์ เขาเริ่มต้นในเรื่องนี้โดยการลงมือสังหารสัตว์ที่เขาทดลองในโรงเรียนซึ่งเหตุการณ์ที่เขาฆ่ากระต่ายทั้งหมดในโรงเรียนทำให้เขาถูกไล่ออกจากที่นั่น เนื่องจากไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนในการที่จะลงมือฆ่าพวกมัน โรเบิร์ตอ้างว่าเขาแค่มีความคิดที่จะฆ่ากระต่ายเหล่านั้นและมันก็เกิดขึ้นโดยที่เขาไม่สามารถอธิบายได้ หลังจากนั้นโรเบิร์ตทำงานที่ห้องชันสูตรศพและมีท่าทีก้าวร้าวและไม่ปกติในการพูดถึงผู้หญิง เขามักพูดเกี่ยวกับผู้หญิงในทางที่ผิด และเน้นถึงการหาคู่รักที่เชื่อฟังและเป็นไปตามความต้องการของเขา เขายังเปิดเผยอีกว่าเขาเป็นผู้ที่เคยไปที่หลุมศพของคาชาในช่วงปี 90 และนำจดหมายไปทิ้งที่นั่น ในระหว่างการสืบสวนตำรวจพบว่าโรเบิร์ตมีประวัติการสอดแนมและทำร้ายผู้หญิงหลายรายโดยเฉพาะกับคาชา เขาใช้เวลาหลายปีในการติดตามเธอและทำให้เธอเปลี่ยนแปลงตัวเองตามที่เขาชอบเช่นการย้อมผมให้เป็นสีดำและลดน้ำหนักเพื่อให้เขาชอบเธอมากขึ้น ในวันสุดท้ายที่คาชาหายตัวไป โรเบิร์ตได้เชิญเธอไปที่บ้านในป่าและล่อลวงเธอลงไปในห้องใต้ดินซึ่งเขาทรมานและทำร้ายเธอก่อนที่เขาจะลอกหนังเธอออกในขณะที่คาชากำลังหมดสติและเธอก็ยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่ โรเบิร์ตใช้ทักษะที่เขาเรียนรู้จากการทำงานกับศพ และเครื่องมือศัลยกรรมที่เขามีในการลอกหนังของคาชา ซึ่งในบันทึกของเขาได้บรรยายทุกขั้นตอนของการกระทำนี้อย่างละเอียดบันทึกของโรเบิร์ตทำให้ตำรวจมั่นใจว่าเขานั่นแหละคือฆาตกรที่แท้จริงและหลังจากการตรวจสอบเพิ่มเติมพวกเขาพบเลือดของคาชาที่บ้านของโรเบิร์ต จึงได้รับการยืนยันว่าเป็นเลือดของเธอ หลังจากการค้นบ้านและการพบบันทึกที่อธิบายถึงการฆาตกรรมตำรวจจึงจับกุมโรเบิร์ตในที่สุดและเขาก็พยายามปฏิเสธ และบอกว่าใครบางคนนั้นเข้ามาวางบันทึกไว้ในบ้านของเขาแต่เรื่องนี้ไม่ได้รับการยอมรับเนื่องจากบันทึกมีรายละเอียดที่ตรงกับชีวิตของเขาอย่างชัดเจน โรเบิร์ตไม่เพียงแต่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการฆ่าสัตว์และการจัดการกับผิวหนัง แต่เขายังมีความชอบที่ผิดปกติและแสดงพฤติกรรมที่น่าสงสัยอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการกระทำของเขาต่อผู้หญิงเขาพยายามทำหน้ากากจากผิวของเธอแต่โชคไม่ดีที่เขาใส่ไม่ได้เพราะว่าหัวของเธอนั้นเล็กกว่าหัวของเขา และในที่สุดเขาก็พยายามที่จะทำเป็นเสื้อกั๊กแต่ร่างกายของเธอก็เล็กกว่าร่างกายของเขามากเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงรู้สึกหงุดหงิดและโยนชิ้นส่วนทั้งหมดลงในแม่น้ำและผิวของคาชาก็ไม่ได้ถูกพบจนกว่าจะผ่านไปอีก 2-3 สัปดาห์ที่ถูกพบโดยวิศวกรจากทีมงานเรือท้องแบนและโรเบิร์ตยังไปโบสถ์เขาไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์และวันพุธและมักจะนั่งแถวหน้าและยังมีข้อมูลกล่าวอีกว่าโรเบิร์ตเคยสารภาพกับบาทหลวงเกี่ยวกับการฆาตกรรมในครั้งนี้แต่บาทหลวงในตอนนั้นอายุมากและก็ป่วยหนักดังนั้นเขาจึงเสียชีวิตเพียงไม่กี่วันหลังจากที่โรเบิร์ตนั้นได้บอกเขาไป โชคไม่ดีที่บาทหลวงนั้นตายพร้อมกับความลับของโรเบิร์ตและถึงแม้ว่าโรเบิร์ตจะยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำแต่ท้ายที่สุดศาลก็พบว่าเขามีความผิดและตัดสินให้เขารับโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดและหลังจากการตัดสินโทษนั้นไม่นานก็มีคนจำนวนมากออกมาบอกว่าพวกเขาเชื่อว่าโรเบิร์ตไม่ใช่คนทำโดยขณะที่โรเบิร์ตรอการพิจารณาคดีเขาได้พบกับจิตแพทย์บ่อยครั้งและจิตแพทย์คนนั้นได้วินิจฉัยว่าเขามีอาการโรคจิตเภทและคนจำนวนมากเชื่อว่าอาจจะเป็นตำรวจที่พยายามที่จะบังคับให้โรเบิร์ตนั้นรับสารภาพและใช้โรคจิตเภทของเขาเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะปิดคดีนี้แม้แต่จิตแพทย์ของโรเบิร์ตก็ได้ออกมาบอกว่าเธอไม่เชื่อว่าโรเบิร์ตจะเป็นฆาตกรและยังมีคนจำนวนมากที่เชื่อว่าเป็นคนที่ส่งจดหมายลึกลับให้กับตำรวจนั่นเองแต่พวกเขากลับโยนความผิดทั้งหมดไปที่โรเบิร์ตแต่ทั้งหมดนี้ก็ถูกปัดตกไปเพราะมันไม่สมเหตุสมผลเลยและมันชัดเจนว่าโรเบิร์ตเป็นคนที่ลงมือก่อเหตุในคดีนี้คาชาหายตัวไปที่คราคูฟและโรเบิร์ตก็อาศัยอยู่ที่คราคูฟเช่นกันเขามีไดอารี่ที่บันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับการฆาตกรรมการทรมานและการผ่าผิวหนังของเธอรวมถึงการข่มเหงและการติดตามผู้หญิงคนอื่นๆอีกมากมาย DNA ของเธอที่ถูกพบในบ้านและเขายังมีการฝึกฝนศิลปะการป้องกันตัวและทำงานที่เกี่ยวข้องกับการผ่าศพแถมยังมีประสบการณ์มากมายในการผ่าผิวของสัตว์อีกด้วยคนที่ส่งจดหมายลึกลับนั้นออกมาเปิดเผยว่าเขาเป็นเพื่อนของโรเบิร์ตที่ได้พบกับโรเบิร์ตผ่านชมรมทำสวนหลายชมรมที่พวกเขาร่วมกันอยู่เพื่อนคนนี้นั้นยังมีร้านสัตว์เลื้อยคลานในตัวเมืองที่โรเบิร์ตทำงานอยู่และเพื่อนคนนี้ยังบอกอีกว่าโรเบิร์ตมักจะลอกผิวหนังสัตว์ทุกครั้งในเวลาที่เขาว่างและเขายังมีการสะสมสัตว์เลื้อยคลานที่ลอกหนังแล้วเช่นงูกิ้งก่ารวมถึงจระเข้แต่เพื่อนคนนี้ยังบอกว่าโรเบิร์ตคือคนที่ชอบดื่มเหล้าและตีผู้หญิงและจนถึงตอนนี้โรเบิร์ตยังอยู่ในเรือนจำและจะไม่ถูกปล่อยตัวออกมาอีกเขาจะต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในคุกและจะตายที่นั่นอย่างที่เขาสมควรที่จะได้รับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่จบลงในเรื่องของวันนี้คุณคิดว่าโรเบิร์ตคือฆาตกรจริงหรือไม่และยังมีคำถามที่ยังไม่รับคำตอบมากมายที่เกี่ยวกับคดีนี้อย่างเช่นเหตุใด โรเบิร์ตถึงไม่ถูกจับ ทั้งๆที่เขามีประวัติการข่มเหงและติดตามผู้หญิงอยู่บ่อยครั้งแต่แปลกที่เขากลับไม่เคยถูกจับได้และอย่างที่แอดมินเล่าตั้งแต่ต้นว่าโรเบิร์ตมีความชอบในการซื้อและใส่ชุดชั้นในของผู้หญิงและจากการเรียนรู้เกี่ยวกับคดีเช่นนี้ก็พบว่าผู้ชายที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องและมีความเกี่ยวข้องกับการใส่เสื้อผ้าของผู้หญิงมักจะชอบข่มเหงและติดตามผู้หญิงเพราะว่าพวกเขาต้องการกลายเป็นผู้หญิงนั่นแหละและคิดว่าในกรณีของโรเบิร์ตนั้นเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเป็นผู้หญิงเวลาที่เขาได้สวมชุดชั้นในเขาเลยวางแผนที่จะทำผิวหนังของเธอให้กลายเป็นเสื้อกั๊กมนุษย์เพื่อที่เขาจะได้ใส่และจะได้กลายเป็นผู้หญิงจริงๆแต่เมื่อมันไม่เป็นไปตามแผน เขาก็เลยรู้สึกหงุดหงิดและโยนทุกอย่างลงแม่น้ำและมันเป็นเรื่องที่บ้ามากเลยนะฮะที่เขาถูกจับกุมได้หลังจากผ่านไปตั้ง 20 ปีเขาคงคิดว่าเขาจะรอดพ้นจากการกระทำของเขาและใช้ชีวิตไปจนแก่โดยที่ไม่รับโทษใดๆแต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ดีที่เขายังถูกจับได้และเขาคงจะต้องตายในคุกแน่ๆฮะทั้งช่อง Redfile Podcast ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงขอนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดีเพื่อให้ทราบและเป็นกรณีศึกษาก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ